ตอนนี้ ขอที่ช่วยเหรอ เข้าเข้าไปก่อน ไป
เรื่องเรื่องจะเล่น
นิดนึงใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ดี เข้ามา อะไรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูเป็นลูกสาว
พี่ที่นี่เลี้ยงผีเหรอ
ไม่รู้
ไม่แน่ใจเพราะเราไม่ทัน
เออ ใครอยู่บ้านหลังนี้บ้างปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบันมีตากับยายอยู่ค่ะแล้วส่วนหนูจะไปไปมา
พี่ไม่อยู่ที่นี่
ไม่ได้อยู่ค่ะ
เป็นไงมึง ไม่ดีเลย
อันนี้คือพ่อ
ตาสวัสดีครับ ตาสวัสดีครับตา
พ่ออันนี้ของป้านะที่จะมา
ตาที่นี่เลี้ยงผีเหรอ
ฮะ
ที่นี่มีการเลี้ยงผีกันเหรอ
ไม่ได้เคยเลี้ยงเลยครับ
แต่ผมเข้ามาผมแย้งแต่หน้าบ้านเลยอ่ะเหมือนผีต้อนรับผมเลยอ่ะ
ตั้งแต่ผมอยู่ ที่ดินนี่ผมถือมานี่ ไม่เคยเลี้ยงเลย ไม่เลี้ยงเหมือนกันผมไม่เคยเลี้ยงแต่จะมาไงผมไม่ทราบ
แล้ววันนี้ความเดือดร้อนของครอบครัวพี่คือเรื่องอะไรอ่ะ
ก็คือว่าอาการยายเนี่ยจะเป็นจะไปอยู่เนี้ยสี่ห้ารอบ แล้วก็ก็คอยจะดูกันอยู่เนี้ยจนไปดูพระไปดูอะไรก็ดูมาหมด เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยพระท่านทักว่า ไม่เกินยี่สิบวันเตรียมจัดงานได้เลย
ตอนนี้เขาอยู่ไหนอ่ะ
เขานอนอยู่ที่เตียงให้นอน
ขอขอดูเขาหน่อยดิอยากเห็นมากเลย ยาย ถามหน่อยดิ
ทำอะไรลูก
ยายเลี้ยงผีเหรอ
ไม่เลี้ยงใครนะ
เอาแล้วที่ผีตะเคียนน่ะ
อ๋อ เมื่อก่อนได้อยู่ที่บ้าน ยายก็ มีของก็เอาไปเลี้ยง น้ำแดง ถ้ามีผลไม้ก็ผลไม้ ก็แค่นั้นแหละลูก
แล้วยายไปเลี้ยงทำไม
อ้าว ไม่รู้เหรอ อยากทำ
พี่แล้วตอนที่เขาตายไปห้าครั้งเนี่ยเขาตายยังไง
เขา วันวิสาขะเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เขาไม่ไหวก็เลยบอกว่าแม่เอาพระมานิมนต์พระมาสังฆทานบ้างไหม
อ่า
ก็นิมนต์พระที่วัดมาสังฆทานทำปากแบบแลบลิ้นขอบๆอยู่เงี้ย เราก็เลยเฝ้าจนโทรหาพี่ชายว่ามานะ ว่าแม่ไม่ค่อยดีแล้ว ก็พี่ชายมาถึงนี่ประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งเขาก็บอกว่าขอน้ำกิน
แล้วก็เหมือนจะตายเลย
อ่า แล้วก็มารอบหลัง
นอน
มารอบหลังเนี่ยประมาณสักต้นเดือนที่แล้วเนี่ยได้สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยพ่อโทรบอกว่าแก้ว แม่ไม่ค่อยกินอะไรแล้วนะ แล้ววันนั้นก็มาเขาบอกว่าเนี่ยยายเนี่ยนิ่งไปแล้ว แต่พ่อน่ะไปเขย่าแล้วเขาก็เฮือกมา
คือเดี๋ยว ผมจะไปสำรวจจุดบริเวณที่ครอบครัวเขาเชื่อว่าผีมันอยู่ตรงนั้น ซึ่งเห็นทีมงานบอกว่าเขาสงสัยอยู่ทั้งหมดอ่ะสี่จุดด้วยกัน แต่ผีอ่ะบอกก่อนว่าต้อนรับผมตอนเข้ามาเลย